กระทบจนกระทั่งคนไทย จำนวนไม่น้อยรับไม่ได้ถึงขนาดว่า แบน ลาซาด้า ไม่ซื้อไม่หาไม่คบค้าไม่สมาคม มันเป็นการกระทำที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงทีเดียว ต่อทั้งตัวบุคคลเนี่ย มีผู้จะต้องแจ้งความดำเนินคดีเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่กระทบต่อความรู้สึก ในสังคมไทย เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่แค่คำว่าขอโทษนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า ว่า จริงๆเราจะมาแบนอย่างเดียวมันคงไม่พอเนี่ยนะเพราะบางทีเวลาคนอื่นทำกับ เวลาเราไปพลาดกับคนอื่นเนี่ยคนอื่นเขากล่าวหาเรารุนแรงมาก แต่พอคนอื่นมากระทำกับเรามันแค่นี้มันไม่พอไม่ใช่ก็ออกเอกสารแค่ขอโทษนะนะ มันควรจะต้องทำอะไรไปมากกว่านี้นะครับแสดงความรับผิดชอบอย่างจริงใจ นะครับในกระบวนการภายในของเขาก็ต้องทำให้เห็นว่าคุณต้องลงโทษคนที่กระทำ และทำให้กระเทือนต่อความรู้สึกความเป็นชาติมันไม่ใช่เรื่องของตัวบุคคลมันไม่ใช่เรื่องของสังคมใดสังคมหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของเชื้อชาติไทย นะครับที่ไม่ควรจะมีโทษนะครับไอ้อีมันผู้ใดจะต้องแสดงออกอาการแบบนี้นะครับ อันนี้ผมใช้คำพูดของ ในอดีตนะครับ ของกรมหลวงชุมพรนะว่าคนที่ไม่ควรทำแบบนี้ครับไม่ควรทำครับและไม่ควรทำอย่างยิ่ง การออกเอกสารแถลงการสั้นๆแบบนี้ไม่ได้ช่วยทำให้เกิดความรู้สึกอะไรที่ดีขึ้นเลยนะในความรู้สึกนะ เพราะงั้นมันจะต้องมีกระบวนการอะไรที่มากกว่านี้ด้วยนะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่า ลาซาด้า ผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบ จะต้องแสดงออกมากกว่าการออกเอกสารแผ่นเดียว และบอกว่าขอโทษ นะครับคิดว่าน่าจะยังไม่พอ เพราะฉะนั้นคนในโลกออนไลน์ที่แบนในขณะนี้ก็ คงต้องติดตามดูต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ในส่วนของคุณกรณ์จาติกวณิชนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหัวหน้าพรรคกล้าเนี่ย เขาก็ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก นะ คุณกรณ์เนี่ยครับ คุณกรณ์บอกว่าวันนี้เห็นประเด็นโฆษณาที่ไม่เหมาะสมถึงขั้นทำร้ายจิตใจของคนไทยโดย Lazada แล้วทำให้ผมนึกถึงกฎหมาย เห็นไหมคุณกรณ์ใช้คำว่า เป็นการกระทำที่ทำร้ายจิตใจของคนไทย มันไม่ใช่สังคมในเอกสารแถลงการของ Lazada นะอย่างที่บอกเนี่ยนะครับ คุณกรณ์บอกเห็นแล้วเนี่ยทำให้นึกถึงกฎหมาย Digital Service Act นะครับหรือ ดี เอส เอ ที่ทาง อี ยู ได้เพิ่งผ่านขั้นตอนพิจารณาสำคัญเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา กฎหมายนี้มีเป้าหมายสำคัญที่จะทำให้ทางแพลตฟอร์มต่างๆเช่น Facebook และ Lazada รับผิดชอบข้อความและโฆษณาที่ปรากฏในพื้นที่ของตน กฎหมายนี้เข้มงวดกว่าของสหรัฐที่มีจุดยืนกว้างๆว่าแพลตฟอร์มไม่ต้องรับผิดชอบคอนเทนต์คือเนื้อหา โดยหลักสำคัญก็คือภายใต้ ดี เอส เอ นั้นแพลตฟอร์มต้องรับผิดชอบต่อข้อความที่เป็นข้อความเท็จขัดต่อกฎหมายหรือผิดจริยธรรม ภายใต้ ดี เอส เอ นั้นแพลตฟอร์มต่างๆอาจถูกสั่งให้เปิดเผย นะครับอัลกอริทึมที่ใช้ในการคัดกรองและเผยแพร่ข้อมูลด้วย ถึงเวลาที่เราสังคมเราควรต้องพิจารณากฎหมายลักษณะเดียวกันที่ผ่านมากฎหมายยังตามเทคโนโลยีไม่ทันซึ่งทาง อี ยู วันนี้มองว่าสิทธิส่วนบุคคลและความเป็นประชาธิปไตยควรได้รับการปกป้องด้วยกฎหมายสิทธิในการแสดงออกและหลักการฟรีสปีดยังต้องมีซึ่ง อี ยู มองว่าฟรีต้องไม่ใช่เท็จ ต้องไม่มีการกีดกันกันอย่างไม่ยุติธรรมหรือไม่โปร่งใสและต้องไม่ใช้การแสดงออกที่ขัดต่อกฎหมายหรือทำร้ายสิทธิของผู้อื่นและสังคมโดยรวม ถึงเวลาของไทยต้องมีกฎหมายลักษณะนี้แล้วอย่างครับ เป็นคำถามจากคุณกรณ์จาติกวณิช กับทันทีที่เห็นโฆษณาของ Lazada ที่คุณกรณ์ใช้คำว่าถึงขั้นทำร้ายจิตใจของคนไทยครับ อืม เนี่ยที่ผมบอกว่า Lazada แค่ออกเอกสารข้อความสั้นๆขอโทษเท่านี้ จะเพียงพอหรือไม่ต่อความรู้สึกของคนไทยที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ควรที่ใครควรจะต้องออกมาจาบจ้วงล่วงละเมิดแบบนี้นะครับ นี่คือเรื่องแรกที่เกิดขึ้น เป็นปัจจุบันทันด่วนขึ้นมา